ไปแล้วเหาะไปแล้ว เสียงปรบมือให้กับ ผู้แสดง นำสารมาให้รัฐบาล รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงมีนโยบายส่งเสริมพัฒนาเด็ก และเยาวชนให้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรู้คู่ปัญญา มีคุณธรรม
นะคะให้มาติดต่อที่กองอำนวยการด้วยค่ะ โซโซ่ด้วยนะคะจูงมือกันมานะคะมา พัน ดอกไม้นะคะจากรูปโป่ง นะคะเด็กชายณัฐพลสินเวชตอนนี้มาพบคุณแม่ที่กองอำนวยการแล้วแต่คุณแม่
เพลงค่ะเพลงวันเด็กค่ะเพลง ขอจบเพลง